อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่งใหญ่
ปกติจะมีคนมาเปิดประตูให้ครับแต่วันนี้คงไม่มี แล้วจะเข้าไปยังไงครับเนี่ย
เองก็รู้ว่าอย่างข้าน่ะไม่จำเป็นต้องมีใครมาเปิดประตูให้หรอก
เฮ้ย เข้าไปได้ไงอะ
เรื่องธรรมดาของคนมีอาคมเว้ย เฮ้ยว่าแต่เราเหอะ จะเข้าไปไงวะเนี่ย ฮะเอาเว้ย
เอาเข้ามากันได้แล้วเร็ว
ครับครับครับ
มา
เฮ้ยไปเร็ว
เดี๋ยวค่ะท่านพ่อเราไปตามคนในคุ้มให้หนีไปกับเราให้หมดเลยดีไหมคะ
ตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นนะลูก ถ้าเกิดคนนั้นเป็นคนของโฉมขึ้นมา มันต้องไม่ยอมให้เราออกจากคุ้มแน่ๆ
แต่มีอยู่คนนึงค่ะที่ดามั่นใจว่าไม่ใช่ผู้ของคุณแม่แน่
ใคร
กฐินค่ะ พี่พงษ์
น้องดา
พี่พงษ์กลับมาแล้ว พี่พงษ์หายไปไหนมาคะ
พี่ไม่ได้ไปอยู่ไหนหรอกพี่อยู่คุ้มนี่มาตลอดแหละแต่ถูกคุณป้าจับตัวไปขังไว้ที่ห้องใต้ดินน่ะ โชคดีนะ ที่ไม่เข้ามาช่วยอ่ะไม่งั้นพี่คงแย่แน่ๆเลย น้องดา แม่โกรธพี่นะ พี่จะบอกว่าคุณป้าเป็นคนที่อันตรายมาก
ท่านพ่อเล่าเรื่องให้ดาฟังหมดแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะดากำลังจะหนีไปกับท่านพ่อ
ท่านพ่อ ท่านพ่อของน้องดางั้นเหรอ
ใช่ ฉันคือเจ้าพงสุริยัน มีลูกชื่อดาเรศ มีหลานชายชื่อพงนคร
ท่านลุง ท่านลุง ท่านลุงจริงด้วยอ่ะท่านลุง แล้วทำไมทำไมท่านลุงถึงเป็นบ้าได้ล่ะครับ
คุณโฉมทำร้ายลุง เหมือนที่ทำร้ายคนอื่นๆนั่นแหละ
ทำไมเจ้าป้าถึงร้ายกาจขนาดนี้ ร้ายในกระทั่งผัวของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
เอาเถอะ อย่ามัวแต่เถียงกันอยู่เลย รีบไปช่วยไอ้จักรเถอะจะได้ออกไปจากที่นี่สักที
คุณจ๋าคงไม่ไปกับพวกเราหรอกค่ะ คุณจักรเขากำลังมีความสุขนะคะ เขาคงไม่อยากไปกับพวกเราแล้วค่ะ
คุณดากำลังเข้าใจผิดนะครับ ไอ้จักรมันไม่ได้มีความสุขอะไรหรอก ทุกอย่างที่มันทำลงไปเนี่ยเพราะโดนมนต์ของคุณโฉม
โดนมนต์ของคุณแม่เหรอคะ
คุณจักรโดนอาคมอย่างนี้แล้วเนี่ยพวกคุณจะช่วยเขายังไง
เรื่องนั้น ข้าจัดการเอง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับท่านลุง แม่เฒ่าอ่ะมีอาคมแก่กล้ามากยังไงแล้วก็ต้องช่วยคุณจักรได้แน่ๆครับ
ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไปช่วยคุณจักรนะ ส่วนฉันกับดาเรศเนี่ยจะตามหากฐินแล้วค่อยมาเจอที่นี่ เราจะต้องออกไปจากคุ้มนี้ด้วยกัน
อยู่ไหนกระถิน อ่ะกระถินอยู่นี่นี่เอง ท่านพ่อคะกระถินอยู่ทางนี้ค่ะ
ท่านพ่อ นี่ ไอ้พันคือเจ้าพงสุริยันจริงๆเหรอ
อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยนะเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ
ไปจากที่นี่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ไปก่อนเถอะนะ แล้วฉันจะได้ไปให้ฟังทีหลัง ไปจ้ะ
ปลอดภัยเข้ามาได้
ไอ้จักร ไอ้จักร ไอ้จักร
มันไม่เป็นไรหรอก แค่ถูกนางโฉมเป่ามนต์ให้หลับไว้เฉยๆ เรียกดังๆมันก็ตื่นแล้ว
ไอ้จักร ไอ้จักร คุณจักร
พวกแก ศัตรูของอนิลทิตาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
จับมันไว้จับมันไว้
ปล่อยปล่อยข้า
เฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ยจะทำอะไร
จักร
ปล่อย
ดิ้น
ปล่อยข้า
ข้าก็กำลังจะปล่อยเองจากอาคมของนางโฉมอยู่นี่ไง
จะทำอะไรของแกปล่อย
คุณจักรเฮ้ยนี่ก่อนดิ้น
บอกให้ปล่อยไง จะทำอะไร อย่ายุ่งกับข้า
เฉยเฉย
ไป
จับไว้
ไป เอาอะไรใส่ข้าใส่ที่ไหน ไป
เฮ้ย
ไปข้า บอกให้ไป
ทำไมมันไม่หายครับ
มันไม่ใช่มนต์เสน่ห์ธรรมดา แต่มันเป็นอาคมสะกดวิญญาณ
ไป
เฮ้ยไอ้จักร ไอ้จักร
นี่ไง ข้าจะต้องเอาไอ้ตุ๊กตาคู่เนี้ย ไปทำพิธีแก้อาถรรพ์ก่อน ไอ้จักรมันถึงจะหลุดพ้นออกมาได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่เท่ารีบไปสะกดรูปคุณโฉมก่อนนะครับ จะได้รักษาไอ้จักร
อย่า ทำอะไร กลับมาที่ตานะ
เฮ้ย
อย่าเข้าไป
ไอ้จักรคุณจักร
ไปก็
คุณจักร
อย่าเข้าไป
ไอ้
อย่าอย่าเข้าไป อย่ายุ่งกับที่ตา ไป ไป
ห้ามออกนอกสมาธิเป็นเด็ดขาด มิฉะนั้น เจ้าจะรักษาไม่หายและร่างกายจะเน่าเปื่อยเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ นายจะไปไหนครับ
มีคนไปยุ่งกับลูกของฉัน ต้องเกิดเรื่องกับสินธุแน่ฉันจะไปดูสินธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับนายครับเออเป็นคำสั่งของเออคุณบรรณสาว่าไม่ให้นายออกจากสมาธินะครับ มันมันอันตรายครับ
หลีกไป
เออนายนาย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อย่ายุ่งกับที่ตานะ อย่าทำร้ายที่ตาไอ้จักรไปไปข้าไปข้าอย่ายุ่งกับที่ตา ทำอะไรยายเท่า ไปไอ้จักร ไป ไป ไป
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แกแรกตามมันไป
ไอ้จักร